จบจากวิทยาลัยแพทย์จอห์นส์ฮอปกินส์ อายุน้อยแต่รักษามาหลายครั้ง และมีผลงานตีพิมพ์ทั้งในยุโรปและก็อเมริกา เป็นบทความเกี่ยวกับศัลยกรรมหัวใจและทรวงอก
ผมเข้าใจว่าแผนกศัลยกรรมหัวใจและทรวงอกกำลังขาดหมอ แต่ปัญหาคือเรื่องเงินทุนไม่ใช่เหรอ
ประธานบอกเองว่าเขาจะจัดการเรื่องเงินทุนให้ครับ
ถ้างั้นก็จ้างคนที่คุณชอบเลยสิหมอฮัน มีคนอื่นอีกไหม
ในฐานะอดีตหัวหน้าผมขอแนะนำสักคนได้ไหม
ได้สิครับ
ดี เอาละ ถ้าจะรับศัลยแพทย์เนี่ย สิ่งที่ต้องดูและสำคัญที่สุดก็คือทักษะการผ่าตัดของเขานะครับ ฉะนั้นมาดูทักษะการผ่าตัดขั้นสูงของผู้สมัครของผมได้เลยครับ
ว่าแต่ว่ากำลังผ่าตัดอยู่ทำไมไม่มีเลือดออกล่ะ
ร่างกายคนเราสมมาตรกัน ถ้าหมอผ่าตัดมีประสบการณ์สูงและผ่าตรงใจกลางหน้าอกพอดี มันก็เป็นไปได้ครับ
ไม่ได้แค่แม่นยำนะ แต่ยังไวด้วย ฝีมือระดับ เอ เลยทีเดียว
ผมเห็นด้วย ฝีมือเขาทำเอาผมอยากทำงานด้วยเลย
งั้นแปลว่าทุกคนยอมรับฝีมือของเขาแล้วใช่ไหมครับ
แต่ยังไงซะ ก็ต้องดูเรซูเม่ของเขาก่อนนะครับ
ไม่ต้องดูเรซูเม่หรอกผมพาเขามาให้แล้ว หมอพัก เข้ามาได้เลย
หวัดดีหมอหวย